การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการการส่งเสริมการผลิตพืชสมุนไพรของเกษตรกรในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งในโครงการเองเนี่ยได้ดำเนินโครงการในลักษณะของเราแบ่งส่วนเป็นต้นน้ำกับกลางน้ำนะครับในส่วนต้นน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาการผลิตพืชสมุนไพรนะฮะเราได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับในเรื่องของการลงไปส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรนะครับในเรื่องของการผลิตพืชสมุนไพรนะครับโครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนจากงบบูรณาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในเรื่องของการพัฒนาการผลิตพืชสมุนไพรซึ่งในโครงการลงไปดำเนินการโครงการเนี่ยเราได้มีการประชุมแบบมีส่วนร่วมแล้วก็ได้มีกลุ่มเกษตรกรที่แจ้งความจำนงเข้ามากับเราเพื่อที่จะเป็นแปลงเรียนรู้หรือแปลงสาธิตในการผลิตพืชสมุนไพรเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานี เราต้องการสร้างต้นแบบการเรียนรู้ผ่านแปลงเรียนรู้แล้วก็กระจายพันธุ์อะไรต่างๆนาไปสู่สมาชิกโดยผ่านกลุ่มเรียนรู้ตรงนี้นะแปลงสาธิตแปลงเรียนรู้ตรงนี้นะครับแล้วก็13 กลุ่มที่13 กลุ่มแล้วก็ลงไปดำเนินการในเรื่องของการจะทำแปลงเรียนรู้นะครับลงไปส่งเสริมผ่านแปลงเรียนรู้มีการอบรมในเรื่องของการผลิตพืชสมุนไพรอบรมเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์15 ผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับสำหรับปีงบประมาณนี้นะครับในเรื่องของการประชุมเพื่อสรุปบทเรียนและที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการกำหนดทิศทางและแนวทางการพัฒนาในอนาคตผ่านยุทธศาสตร์การผลิตพืชสมุนไพรเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้ก็คือในเรื่องของการระดมสมองของกลุ่มเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรที่ผลิตพืชสมุนไพรเนี่ยนะครับผมคิดว่าพืชสมุนไพรเนี่ยเป็นอนาคตใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอีกหนึ่งคลัสเตอร์สำหรับการพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีในกลุ่มของภาคการเกษตรนะครับเพราะว่าจากสถานการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยก็จะเห็นว่าเราเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันโรคนะครับสมุนไพรก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเวชภัณฑ์เป็นยาในการป้องกันรักษาโรคได้ตัวนี้นะครับนะสมุนไพรก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของความมั่นคงทางด้านสุขภาพในขณะเดียวกันสมุนไพรก็เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางด้านอาหารด้วยเช่นกัน สำหรับการจัดงานในวันนี้เนี่ยเป็นการสรุปรวบยอดการดำเนินกิจกรรมทั้งหมดเป็นการถอดบทเรียนการดำเนินงานที่ผ่านมาแล้วก็ฉายภาพสู่อนาคตในเรื่องของทิศทางการพัฒนาอีกอันหนึ่งที่จะเป็นสิ่งสำคัญก็คือเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตพืชสมุนไพรอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะสร้างเครือข่ายกลุ่มผลิตพืชสมุนไพรที่มีตัวตนจริง นะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มงานจริงนะครับก็ต้องขอรับแรงสนับสนุนหรือการสนับสนุนจากจังหวัดต่อไปในอนาคตนะครับ
ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับการจะผลิตต่อๆไปนะครับ หนึ่งคือของผมนี่มี ว่านชักมดลูก หรือว่าเป็นไพลครับราคาเกี่ยวกับอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็กำลังบุกเบิกปลูกเกี่ยวกับผักหนอกโคกนะครับผักหนอกโคกนะครับผักหนอกโคกคือ บกโคกนะครับบกโคกที่เป็นหัวนะครับ เอามาเริ่มจะมาปลูกครับ เริ่มจะมาปลูก เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ ไปหาที่ป่านะครับ ที่ดงใหญ่ๆมาปลูก เพื่อจะเสริมนะครับ เพื่อจะเสริมในการจะปลูกสมุนไพร เดี๋ยวนี้เกี่ยวกับสมุนไพรต่างๆ ที่ทางบ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ แต่ละอำเภอกำลังจะสูญหายไปนะครับ เพราะว่าที่ไร่ที่นาแบ่งให้ลูกไปมันจะหมดนะครับ ก็เลยจะหาสิ่งนั้นๆนะครับ ที่จะหายากเอามาปลูกทดแทนของเก่าที่จะหายไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันใหม่ที่ดีในความร่วมมือกันในหลายภาคส่วนนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นก็หนีไม่พ้นประเด็นที่ทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นนะครับอะไรที่มันเป็นประเด็นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนท้องถิ่นได้ประชาชนในชุมชนท้องถิ่นได้ถือว่าเป็นงานของมหาวิทยาลัยแต่ขณะเดียวกันเราก็ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะเรามีหน้าที่ในเรื่องของพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาหรือให้ความรู้นะครับส่งเสริมความรู้แต่ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เป็นภาคีหลักสำหรับเรื่องนี้ก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดที่เราประสานความร่วมมือในการดำเนินงานโครงการนี้นะครับแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือที่สำคัญที่สุดกลุ่มคนที่เป็น actor หรือตัวปฏิบัติการหลักก็คือพี่น้องเกษตรกรซึ่งให้ความร่วมมือแล้วก็มีส่วนร่วมในโครงการนี้เป็นอย่างดียิ่งคาดหวังว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปในอนาคตครับ